มาเรื่อยๆนะ
ใช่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 
ครับผม Okay, we just finished the first run for Pro Truck. Up next is Pro 4 NA. Pro 4 NA.
ในรุ่นนี้เป็นในรุ่นของ Pro 4 NA ครับ ไม่อนุญาตให้ใช้ระบบเทอร์โบแล้วก็ห้าม ไนตรัสออกไซด์ฮะ ไปด้วยตัวเองล้วนๆ หัวจิตหัวใจเร็วสุดในรุ่นนี้หมายเลข 66 อาจารย์คุณโกจรวิสาจากมอนซ่าช็อป
เวลาครับ 10.043
คนที่น่าสนใจในรุ่นนี้ที่จะมาคั่วกับอัธคุณโคจรวิสาเนี่ยมีเบญจรงค์ชมายกุลจาก ECU Shop Team Thailand
เวลา 10.091 ฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเมื่อวานซ้อมมาเป็นลูกครึ่งอะ
ครับ
อาจุนาออนิก ใช้เครื่องของ อเมริกา
อเมริกาเวลาเนี่ย 10.182 นี่คือต้องบอกว่านี่คือไตรแมน
ไตรแมน
3 คนที่น่าจับตามองนะครับในรุ่นนี้
ครับ
Pro 4 NA ไปด้วยใจคือไม่มีอะไรบ้างคุณโก้อธิบายอีกหนึ่งครั้ง
ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีไนตรัสออกไซด์
แก๊สได้ไหม
ไม่ได้ก็จะได้ออกไซด์ไง
LPG
ได้ตามสบายไม่ว่ากันครับ
อีบ้า
ตามสบาย
เวลาครับมาแล้วครับ
โอ้เวลาดีครับ 10.302 ครับ 10.302 เวลาดีเลยแต่คันอื่นที่ไม่ได้บอกนี่ไม่ใช่ว่าไม่น่าจับตามองนะพี่จานวงไพบูลย์
เฟี้ยวอยู่นะ
ระเด่นเศรษฐพานิช
งามแงะ
เอกรัตน์เศรษฐพันธ์
ไม่ธรรมดา
ฤทธิพรเตียจันพันธ์นี่ถือว่าคือเวลามันคั่วกันอยู่
คือเราบอกเลยว่าทั้งหมดในรอบสุดท้ายทุกคันที่มาบุรีรัมย์
ครับ
คุณคือซอสหยุดแล้ว
ครับ
สุดยอด
ซอสหยุด
สุดยอดไม่ต้องอึ้งครับพี่จิมมี่ผมเล่นเลยครับยาวๆผม
อ๋อซอสจุดสุดยอด
5บาท 10 บาทก็เอา
ต้องเอาฮะต้องเอาแล้ว
ถือว่าได้ถือว่าเริ่มสตาร์ท
มาฮะเริ่มมา
เผาหัวเผาหัว
burn กันได้ช่วงนี้ความสนุกสนานของเราทั้งสองคนเป็นไม่ทั้งสองคนทั้งสามคนเนี่ยเป็นกระแสอยู่ในเพจเลย แอนตี้ต้นโก้และจิมมี่ <laughs> ครับผมแน่สบายๆเลยครับผม
มีถ้าเกิดหนูทำที่บ้าน burn ไงคะ
อ๋อง่ายๆก็ห่อลิ้นแล้วก็ ยืดออกไปแล้วก็ทำเสียง
ไก่งวงนี่
ครับผม
คุณเปิดฟาร์มไก่นี่
ฟังไก่งวงครับผมขอบคุณมากครับผมพี่ครับงานใหญ่ขนาดนี้ไม่มีโดรนถ่ายข้างบนเหรอครับโอ้โหน้องถามได้โดรนนี่เล็กไปฮะตอนนี้เช่าเหมาลำโบอิ้ง747ฮะแล้วติด GoPro บินผ่านสนามครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวแน่นอนรอดูพี่เบิร์ดอยู่นะครับฝากน้องเจ้าที่รอดูพี่เบิร์ดนะครับตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ตใหญ่พี่เบิร์ดเพิ่งจะฉลองวันเกิดไปน่าจะมี
สวัสดีจ้า
เบิร์ดไรท์คอน
สวัสดีจ้า
ถุยไอ้บ้าครับผมเบิร์ดหลักห้าไม่ใช่เบิร์ดธงชัย
ขอบคุณมากที่เชียร์ ขอบคุณที่เชียร์เบิร์ดจ้า ก็ ยัดลง
หูกระจงปวกหูกระจงปลูกที่ไหนก็ได้เรื่องของผมแล้วแต่เลยบอยฟิล์มครับผม
ตามสบายครับบอยฟิล์ม
ใช่ใช่ฮะ
สวัสดีหมีจ๋าอยู่เขาว่า
มีฮะชื่อ
หมีเพื่อนเขาชื่อหมี
ไอ้อ้วนตามไปไหมอ่ะคืออะไรวะ
ไอ้ ใครอะไรคืออะไรวะไอ้อ้วนตามไปทำไมคืออะไรวะ
มาถึงบุรีรัมย์นะครับแต่ว่ารถติดอยู่สนามครึ่งชั่วโมงอ๋อเจอนักปั่น
ใช่ครับ
เนี่ยก็วันนี้ก็มีกิจกรรม Bike for Dad
Bike for Dad
Bike for Dad แล้วก็
ปั่นเพื่อพ่อ
ผมเนี่ยเคยโทรไปหาพ่อผม
ใช่เนี่ยปั่นประจำฮะปั่นเพื่อนพ่อตลอด
ใช่ ปั่นพ่อ
ปั่นจนเพื่อนพ่อเนี่ยเลิกคบพ่อไปแล้ว
คือ
นะครับบางทีต่อยกันด้วยกับเพื่อนเพื่อนพ่อเนี่ยก็ต่อยพ่อ
อันนี้ผมโทรไปหาพ่อพ่อครับผมอยากขี่จักรยานปั่นเพื่อพ่อบ้างแต่ว่าช่วงนี้ขาดสนจริงพ่อพ่อยืมตังค์50,000ซื้อจักรยานคันหนึ่งพ่อเฟี้ยวๆเลย
โอ้โหนี่ถือว่าโอเคนะ
พ่อพูดมาสั้นๆเสียงเย็นๆเลย ต้น
ถ้าคุณแบบไปทำก่อน เอสครับเร็วนะเนี่ย
นี่ไม่ธรรมดานะ
Super Four ขับเคลื่อน2ล้อครับ
เวลาครับ 11.536 ครับผม
Super Four ขับเคลื่อน2ล้อ นำรถเข้ามาเลยครับ Super Four ขับเคลื่อน
ใน track B นะครับ
4 ล้อ standby นะครับ Super Four
track A 10.956 ครับ
ขับเคลื่อน2ล้อนำรถมาเลยแล้วก็ Super Four ขับเคลื่อน 4 ล้อ standby นะครับ
เอาขออภัย มี track เดียว B เมื่อสักครู่นี้ ดูภาพ replay ครับรถเด่นเศรษฐพานิชครับใน run แรกครับ 11.536 ครับ
speed ดี เคยเป็นแชมป์ SoupEd ในรุ่นเขาด้วย ตอนนี้ขายพระ เช่าพระ
เอาอีกแล้ว
นะครับเราก็เขามีสโลแกนร้านเขาด้วย
เอาอีกแล้ว
คือ
สโลแกนร้านเขาเนื้อดีพิมพ์นิยมวัตถุมงคลต้องสปีดดีฮะ
แน่นอนที่สุดครับ
ครับ
ที่นั่นมีพระทุกอย่าง ยกเว้น
ฮะ
ของแท้
ของแท้ทั้งร้านพระเขาสายประกวดครับ
ของแท้ของแท้ของร้าน
Up next on track A, car number from Bear R. His best qualifying run is 10.182 second.
ดี
Track B,
เยอะ
car number 108 from ECU Shop Team Thailand, running K27, 400 horsepower. His best qualifying run is 10.091 second.
เมื่อสักครู่นี้ที่พี่บอกไปว่ามีนักแข่งต่างชาติที่เป็นลูกครึ่ง
อ่า
คือผมรู้จักกับแฟนเขาแฟนเขาเนี่ยชื่อคุณฝน
อ่า อ่า
แล้วก็ทำเสื้อผ้ากับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับคอลลาเจน
อ่า
เนี่ยตอนนี้เขาแบบว่ามีน้องอยู่มีลูกฮะ
อาจูนาอ๋อที่คุณไปศึกษาข้อมูลมา
คือเผอิญว่าผมรู้จักกับแฟนเขาไง
อ๋อ ทำไมคุณรู้จักบ่อยวะ ไม่คือวันนั้นไปออกงานที่เราออกคู่กันที่พารากอนคุณก็รู้จักนางแบบอีก
พารากอนงานโกนผมไฟเจ้าของห้างนะ
เห็นเรื่อง ไปแล้วครับ ecushop ครับเบญจรงค์ชมัยกุลปอนเทค
ยิงแล้วบอลเทคไปแล้ว
โอ้ยเร็วมาก
ยังไง
เร็วมากแต่เหมือนหยุด
สะบัดไปหรือเปล่า
มันยังไงปอนเทค
เอ้ย
9.821 เลยครับปอนเทคครับ
โอ้ ย เอาแล้วเว้ย
9.89 ไปแล้วครับปอนเทค อาจูนาผมยังไงในเวลา
ยอดเยี่ยม
10.2 ครับ
โออาจูน่า
เร็วกว่ารอบ qualify ด้วยซ้ำไป
อาจูนาช้ากว่าสิ
หมายถึงว่าเบอร์108ฮะเบญจรงค์สมัยกุล
อ๋อเบญจรงค์เร็วกว่าครับ
เร็ว
เนี่ย
เบญจรงค์เร็วกว่าอาจู
กว่า
ดูภาพช้าเบญจรงค์ฮะคุณโก้เหมือนสะอึกนะ
นาช้ากว่า เร็วจริงครับแต่เร็วจริงครับ โอ้โหเร็วน่ากลัวเลยครับแต่ดูในกล้องคือมันมืดอ่ะ เร็วน่ากลัวเลยครับ โอ
นี่ทีมงานพอ้ใจเลยทีมงานชูมือเลย
ครับ
ชูมือนี่ถามว่าดีใจเหรออ๋อป่านะครับโลออนไม่แห้งครับผม
อ๋อจักรแลเปียกฮะ
ใช่สบาย
คันต่อไปต้องดูครับปวดหัวแล้วครับอัตกุลโคจรวิสารถึงก็ต้องเอาเท้าไปไก่หน้าผาก คือตั้งเวลายังไม่ได้เวลานะท่านผู้ชมครับ 9.8 ที่ได้เมื่อกี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าเร็วที่สุดแล้วนะ
ครับ
คือตั้งเวลาไว้เฉยๆเพราะตัวเองต้องมา backup อีก
ใช่
แต่คราวนี้อัตกุลโคจรวิสารเนี่ย จะตั้งเวลาอย่างเขาได้ไหม
ครับ
แล้วไปบู๊คือถ้าตั้งเร็วไป
หนักตัวเองดิ
แล้วรอบสองเนี่ยทำไม่ได้เนี่ย
งานมาดิ
งานมาครับ
ครับ
งานมาครับคือ backup ไม่ได้นี่งานมาครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนครับ
ครับ
ว่ารถเขาเนี่ยเขาอาจจะมองว่าโอ้ยรถ ecushop ปอนเทคเมื่อกี้
อืม
ให้วิ่งอีกที98คงวิ่งไม่ได้เขาอาจจะ
อืม
backup แค่ 10-0 เขาวิ่ง
อืม
10-0 ตั้งเวลา 10-0 แล้ว backup 10.00 เขาอาจจะชนะปอนเทคถ้าปอนเทคทำไม่ได้
แต่ เดี๋ยวมาดู
Up next is car number 66 from Monza Shop.
ครับ ฮะ
His best qualifying run is 10.043 second.
ครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะไม่ฮะ
มีโบกมือครับ
ไม่วิ่งเหรอครับไม่วิ่งแล้วครับ
อ้าว ถอดหมวกกันน็อกครับ
ยุ่งกันใหญ่แล้วครับไม่วิ่งครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณโก้
้
ยังไงฮะ
แชมป์ด้วยครับ
อ้าว โอ้มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาหรือเปล่าที่บริเวณห้องเครื่อง
แชมป์ไม่เอาครับ
คือเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องมาดูฮะ ว่าในจุดนี้เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ ถอดหมวกกันน็อกมาเหมือนฟงหวินเลยครับสะบัดหัวเลยครับ
ยุ่งกันใหญ่แล้ว คือ qualify เป็นอันดับหนึ่งครับพิตตี้ GT กาลาจากมอนซ่าช็อป
อาจจะคุณโคจรวิสารฮะ
burn ออกไป แล้วก็ถอยแล้วบอกว่าไม่เอาครับ
มันน่าจะมีปัญหานะฮะคุณโก้ตรงนี้
เดี๋ยวต้องให้เจ้าที่ข้างล่างเช็คครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรครับ ต้องให้เจ้าที่เช็คว่าปัญหาเกิดจากอะไร หรือแท็กมีปัญหาอยู่หรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นน้ำมันหรือเปล่าฮะน่าจะมี
อ๋อ
ที่ปลายแท็กบริเวณปลายแท็กครับ
เช็คมาเรียบร้อยแล้วโดยคุงซังครับจากโปรเลสคิว
ซึ่งวันนี้ไม่ทำงานเลยไม่ทำงานเลย
ไม่ทำงาน ป่วยป่วยครับป่วย
ป่วยอะไรล่ะเมื่อกี้เห็นนั่งคุยกับหญิงบอกเดี๋ยวออกพี่ออก4 ทุ่มพี่ออก4 ทุ่ม
แจ้งมาแล้วครับว่ารถพิตตี้ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าปลายเส้นมันก็เลยถอยไม่ได้บายครับไม่ได้บายครับไม่ได้บาย
ไม่ใช่น้ำมันธรรมดาเป็นน้ำมันพืชครับแม่บ้านขี่จักรยานล้มครับผม <laughs> ซื้อไปให้พ่อเขาทอดไข่เจียวไง
อ๋อ
นี่เป็นไงเป็นความรอบคอบของทีมงาน
ครับ
เห็นไหมปลายไกลไกล ไกล
โอ้ไกลมากเว้ยไกลมากว่ะ
ก็ยังเห็น <laughs>
ไกลมากจริงว่ะ
สี่ 402 เมตรเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ยังเช็คครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
แม่ มันน่ารักอะไรยิ่งนี้
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นพวงมาลัยนาดี้ Limited Edition ละ
สวยไหม
สวยมากถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของก็ง่ายมากครับในการโหวตก็พิมพ์คำว่า XO แล้วก็ตามมาด้วยรถที่คุณโหวตส่ง SMS มาได้โอเค
ครับ
ฮะ
4642555
แน่นอนที่สุดแล้ว
คือเอางี้ถ้าจะคุย เอาแยกเลยดีกว่า
อ่ะ
ถ้าจะคุยกับพวกเรา
ครับ
ครับ
พิมพ์อะไรก็ได้แล้วส่งมาที่ 4642555 แต่ถ้าจะเชียร์นักแข่งเป็นการส่วนตัว
ครับผม ครับผม
เบอร์เนี่ยสามารถหาได้จากเว็บไซต์ xoautosport.com
ครับ
แล้วก็พิมพ์ XO นำหน้า
ครับ
วรรค แล้วก็หมายเลขรถที่ท่านเชียร์
ผม
นะครับส่งมาที่ 4642555 แต่ถ้าเกิดท่านจะเชียร์รถที่เร็วที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้
ครับ
ก็พิมพ์นำหน้ามาว่า ECU วรรค แล้วก็หมายเลขรถที่ท่านคิดว่าเร็วที่สุดในงาน 4642555 เช่นกันครับ
รับฝากจอดรถที่ไหนครับพี่
หาที่ไหนฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยรถมีภาระนึกถึงลาออกมีบางโฆษณานะครับผม
อ๋อ
แหมหนีงานฉลองไฟเขียวไฟแดงมาดู SoupedUp เลยครับผม
ก่อนอ่านต่อต้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้ว
ครับผม
จัดไป
เดี๋ยวเรากลับมา อ่าน SMS กันต่อเขาบอกว่าสนุกมาก ไปพักกันสักแป๊บครับ
We'll be right back.
นวัตกรรมเปลี่ยนโลก รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power เครื่องใหม่หมด พร้อมเกียร์ใหม่ 6 สปีด ทำลายทุกสถิติความแรงความประหยัด แรงม้าเพิ่มขึ้น 10%ประหยัดน้ำมันขึ้น 19%ค่า CO2 ต่ำสุดๆ รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
รูปแบบใหม่ของกลางปี Channel เป็น GT Channel
ไฟมาอันดับหนึ่งนะฮะในรุ่น Pro 4 NA ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตี้อัตคุณครับ GT กลาดครับผม
พี่ตี้ GT กะพี่ตี้ GT กะลาดเราได้ยินชื่อมานานแล้ว วันนี้ครับพี่กาสนามบุรีรัมย์ Dragster พร้อมไหมพี่
รถพร้อมเต็มร้อยครับ แต่ run เนี้ยเป็น run แรกที่ผมจะลองรถในบุรีรัมย์แห่งนี้
ลองรถครั้งแรกเลย
ใช่เป็น run แรกที่วิ่งเลยสำหรับผมเอง
นี่ไง
<laughs>
แล้วพูดถึง run แรกครับท่านผู้ชมครับ พี่ตี้ครับพร้อมไหมวันนี้รถขยับอะไรไหมครับพี่
เหมือนเดิมจากรอบ qualify ทุกอย่าง ฮะพร้อมเต็ม100%ครับ
เขาเรียกว่าพร้อมมาจากบ้านแน่แน่โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ วันนี้อย่างที่บอกครับกะเวลาไว้เท่าไหร่ครับพี่
Qualify วิ่งมา 10.0 ผมคาดว่าวันนี้น่าจะเห็น 9 นะครับ ในรถคันนี้ แต่จะ 9 เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน
นี่ไงเมื่อกี้เขาหวดกันก้าวไปแล้ว
ใช่ครับ GTU 9.8 ไปแล้วครับ
หวั่นไหมหวั่นไหม
สู้ครับ
เขาเรียกว่าถ้าไม่สู้ก็อยู่บ้านดีกว่าใช่ไหมครับ โอ้โห ยังไงครับพี่ตี้สู้ๆครับพี่
ครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างท่านผู้ชมครับกับรุ่น Pro 4 NA ครับ
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ การจัดอันดับครับ Top 10 Dragster SoupedUp Thailand Record 2015 คุณต้นครับ
ครับ
คุณต้นคิดว่ายังไงบ้างครับที่ track มีน้ำมันเมื่อสักครู่นี้ฮะ ครับ อะไรนะ หืม ตอบได้ดี
ครับผม
ครับ คุณต้นไป ทำธุระแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวกลับมา
โอเค
ตอนนี้ track น่าจะเคลียร์แล้วครับ จิมมี่บอกสถานการณ์เป็นภาษาอังกฤษหน่อย
Okay, we are back at SoupedUp Thailand Record Final Round 2015.
ฮะ
We are now running Pro 4 NA class. Pro 4 NA class. This is the last car for this class. Up next will be Super 4 two-wheel drive. So stay tuned after we clear all the track and we will start the race soon.
เยี่ยมยอดมาก การแข่งขันในวันนี้บอกสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งครับ การแข่งขันในวันนี้ครับต้องขอบคุณ ecushop ครับกล่องอัจฉริยะเพิ่มสมรรถนะให้รถคุณครับ ขอบคุณยาง Triad ครับ แล้วก็ Rock KC Wheel ขอบคุณ BRC Racing Cut ครับ Born to Race BRC ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ Amazing Thailand ขอบคุณบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลครับ แล้วก็ขอบคุณคาร์บอนบายมอนซ่าครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้นะครับแล้วก็จากไอดีแบบนี้โดย
ครับผม
XO Auto Sport ครับ
ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับสำหรับ คันสุดท้ายของรุ่น Pro 4 NA This will be his first run, car number 66 from Monza Shop. His best qualifying run is 10.043 seconds.
คันนี้เร็วที่สุดสำหรับการ qualify แต่เร็วที่สุดตอนนี้ในรุ่นนี้อย่างไม่เป็นทางการเร็วไม่เป็นทางการนะ
อือฮึ
คือ backup ยังไม่ได้ คือปอนเทคครับจาก ecushop ไปละ ขโมยตั๋ว
ปาดหน้าเค้กอะ ไปแล้วครับ หวดไปแล้วครับ เวลา
ผมว่าเร็วครับ ผมว่า 9
มาฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะ
ไม่ได้ครับ ไปที่
โอ
โอ้โ
10
้
ห 10 จุด
10.335 เลยครับทะลุไปถึงนู่นเลยครับความเร็ว 188.4 ครับ
speed ไม่ได้ด้วย speed ปอนเทคแตะ 200 ครับ แต่ speed ของพี่ตี้จากคาร์บอนไบมอนซ่าเนี่ย แตะอยู่แค่ 180
His first run is 10.335 second.
มีข้อความเข้ามา
ครับ
ต้น
พี่ก็จูนบายครับไปอาบน้ำที่ไหนคืนนี้โอ้โหเก่ามากติดตามแต่จูนบายเลยเหรอน้อง
อาบที่โรงแรมครับ เพราะว่า ผมอาบที่อื่นไม่ได้ ผมต้องอาบที่โรงแรม
ครับผม
ครับ
อืม